เออมีอะไรเหรอลูก
พ่อเข้ามาจัดโต๊ะทำงานหนูเหรอ
เออใช่ พ่อเห็นมันรกพ่อเลยช่วยจัดให้ลูก
พ่อหนูบอกพ่อกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าพ่อไม่ต้องมาช่วยนะพ่อช่วยอยู่เฉยๆเถอะนะ
เออพ่ออยากช่วย วันๆเนี่ย พ่อรู้จะทำอะไร
ถ้าพ่ออยากช่วยแล้วพ่อดูหนูสิพ่อดู เนี่ยเอกสารสำคัญหนูหาไม่เจอเนี่ยพ่อจัดโต๊ะทำงานหนูเละไปหมดเลยอะ ถ้าพ่ออยากช่วยนะพ่อช่วยหยุด แล้วก็อยู่เฉยๆเถอะนะพ่อนะ
พ่อขอโทษนะลูก
ชื่อชื่นสุมนปัญญาวรยานนะคะ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Delight Pharm ค่ะ จริงๆในในคลิปนั้นเนี่ยมันเริ่มมาจากว่าเรากำลังมองว่าลูกค้าเราคือใครอะค่ะ แล้วเราก็ได้คำตอบว่าอ๋อลูกค้าเราเนี่ยคือกลุ่มแรกเลยก็คือ ผู้ใหญ่สักนิดนึงที่มีเริ่มมีปัญหาสุขภาพ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกนะคะหรือว่าวัยวัยรุ่นนิดนึงที่ซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพให้กับให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันที่คุยกันเรื่องของเรื่องของไวรัลเนี่ยแล้วก็น้องที่เขาเเป็นครีเอทีฟก็ได้ไอเดียนี้ออกมานะคะ แล้วก็เราก็เล่าด้วยว่าประสบการณ์ส่วนตัวของเราเป็นยังไง พอน้องนำเสนอเรื่องของของตัวสคริปต์ให้อะค่ะ คือมันคือตัวเราเลยอะค่ะ เราเคยเป็นคนหนึ่งที่ที่ไม่ค่อยจะได้สนใจคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่นะคะ แล้วจนมาจุดหนึ่งเนี่ยถึงเวลาที่เขาสุขภาพไม่ดี เราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราได้ทำหน้าที่ของลูกได้ดีขนาดไหนแล้วนะคะ จุดเนี้ยพอน้องเขานำเสนอแล้ววันนั้นจำได้ว่าน้ำตาไหลเลยอะค่ะ คือมันมันมันคือตัวเราเลยอะกับสคริปต์ที่เขานำเสนอมาค่ะ ผลตอบรับก็มีคนไลค์แล้วก็แชร์กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะจำจำไม่ได้ว่ามีกี่ไลค์อะค่ะแต่แต่เยอะทีเดียวอะค่ะ ก็มีคนคน feedback เข้ามาคือคือได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกรู้สึกดีอะค่ะ เป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าเออจะบอกว่าไงอ่านคอมเมนต์แล้วบางทีเราก็น้ำตาไหลไปด้วยอะค่ะ เป็นคอมเมนต์ที่มันออกมาจากคุณพ่อคุณแม่ที่พูดถึงลูก หรือบางคนก็เป็นคุณลูกเนี่ยแหละ ที่พูดถึงคุณพ่อคุณแม่ในในมุมที่ โดยปกติอาจจะไม่ค่อยได้พูดกันนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึก โชคดีมากเลยที่ไวรัลนี้ได้ส่งไปให้กับหลายๆคนได้ดูค่ะ
พ่อ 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 พี่แบงค์เห็นพ่อหนูไหม
ครับ ไม่เห็นนะพอดีพี่ก็เพิ่งกลับมาเหมือนกัน
หรอ
มีอะไรอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรอ่ะหนูโทรหาพ่อไม่ติดอ่ะพ่อหายไปไหนไม่รู้ จี๊ดเออพ่อได้บอกไหมว่าว่าพ่อเขาจะไปไหนอ่ะ
เอ่อ บ่ได้บอกเจ้า
หรอ นี่พี่กลับมาแล้วพ่อไม่อยู่บ้านอ่ะ
เอ่อ จิ๊ดก็บ่ฮู้เหมือนกันนะเจ้า
อ้าวปอม กลับมาแล้วลูกหิวข้าวไหมลูก
พ่อไปไหนมา
พ่อไปซื้อกับข้าวมาพอดีติดฝนน่ะ
พ่อรู้ไหมหนูเป็นห่วงพ่อมากแค่ไหนอะ ฮะหนูบอกให้พ่ออยู่เฉยๆไงหนูขอเรื่องง่ายๆแค่นี้พ่อให้หนูไม่ได้หรอ พ่อแก่แล้วนะ พ่อเข้าใจสิ่งที่หนูพูดบ้างหรือเปล่า
ทำไมพ่อยังไม่เข้าใจเลยลูก ไปไหนมา พ่อบอกแล้วใช่ไหมอย่ากลับบ้านเย็น รู้ไหมอะพ่อเป็นห่วงขนาดไหน
หนูก็แค่เล่นกับเพื่อนมา
พ่อรู้ว่าหนูเป็นห่วง แต่พ่อทำเถอะ พ่อแค่เกษียณนะ ไม่ได้ป่วย ยังไงพ่อรู้สึกไม่มีค่าเลยลูก
พ่อ ไม่ร้อนเหรอ
นิดหน่อยลูก ลงมาช่วยพ่อไหม
ไม่อ่ะเดี๋ยวดูอยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> จริงของพ่อ พ่อแค่เกษียณ ไม่ได้ป่วย บางทีเขาก็แค่อยากมีส่วนร่วมได้ทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ชีวิตเขาดูมีค่า ลองเปลี่ยนจากการว่าการบ่น เป็นการพูดดีๆ เปลี่ยนจากการห้ามมาเป็นการเข้าใจและดูแลกันให้ดี ดีกว่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Delight Pharm สารสกัดจากถั่งเช่าแท้สูงถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อแคปซูล คืนความแข็งแรงให้ร่างกาย สุขภาพที่ดีมีได้ทุกช่วงวัย
ต้องเล่าให้ฟังว่าเริ่มมาจากคุณพ่อค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอายุมากแล้ว พอคนที่มีอายุมากเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีโรคที่ที่มาตามวัยอะค่ะ พอดีวันหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนที่ที่เราที่เรารู้จักกันนะคะที่เราที่เราเคารพนับถือกันเนี่ยแนะนำให้รู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งอะค่ะก็คือตัวถั่งเช่าเขาก็บอกว่าเนี่ยลองให้คุณพ่อทานดูสิมันมันมีประโยชน์นะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอะค่ะ ก็ให้คุณพ่อเริ่มทาน จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงสักสัปดาห์สองสัปดาห์แรกก็ยังไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะคะ แต่จะประมาณสักสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่ จะเริ่มเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยหน้าตาสดใสขึ้นเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยตอนบ่ายๆเขาจะต้องนอนซมแล้วค่ะ นอนพักผ่อนนะคะ คือคือร่างกายค่อนข้างอ่อนเพลีย แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณพ่อเริ่มเริ่มออกมาทำกิจกรรมต่างๆได้ เช่นออกมารดน้ำต้นไม้ ออกมาปลูกต้นไม้อย่างที่ท่านชอบอะค่ะ เพื่อนบ้านก็ยังทักกันนะคะว่าเอ๊ะคุณลุงไปทำอะไรมาดูแบบแข็งแรง แข็งแรงกว่าที่เคยเป็นอยู่อะค่ะจำได้ว่าณตอนนั้นเนี่ยอีกเดือนหนึ่งพอดีคุณพ่อครบกำหนดที่จะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือเอ่อค่าแลบที่ตรวจเนี่ยผลออกมาก็เลยทำให้รู้สึกประหลาดประหลาดใจอะค่ะว่าเอ๊ะมันมีค่าแลบหลายๆอย่างเนี่ยที่มันดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของความดันเนี่ยก็ดีขึ้น ค่าครีเอตินีนซึ่งแสดงถึงการทำงานของไตเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ การควบคุมระดับน้ำตาลของคุณพ่อเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นด้วย โดยทานควบคู่กันกับยาแผนปัจจุบันที่คุณหมอจ่ายมาตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะว่า เอ๊ะ แสดงว่าสมุนไพรตัวนี้มันต้องมีอะไรที่ที่ดีแล้วแหละที่น่าสนใจ ก็ก็เลยทำให้เราเราเข้ามาศึกษาเพิ่มขึ้นมาอ่านเยอะขึ้นนะคะ ทั้ง ข้อมูลที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ในเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ ก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยสมุนไพรตัวนี้สมัยก่อนเนี่ยมีเฉพาะฮ่องเต้ที่ประเทศจีนเท่านั้นเองที่ได้ทาน เนื่องจากว่ามันมีมูลค่าสูงมากอะค่ะ อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่านักกีฬาจีนนะคะ นักกีฬาประเทศจีนเนี่ยแทบทุกคนเลยเขาจะทานถั่งเช่าเพื่อบำรุงร่างกาย เพื่อคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับยาโดปที่ที่มาจากธรรมชาตินะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงนั้นมันเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะ ถั่งเช่ามันมีประโยชน์มากมายที่ช่วยบำรุงสุขภาพของไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือว่าในวัยที่สูงอายุแล้วอะค่ะเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราจ่ายเงินเยอะมากเลยอะค่ะเพื่อที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ที่มีคุณภาพดี แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะจ่ายไหวไหมเนี่ยถ้าต้องถ้าต้องให้หลายๆคนทานนะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยจากจากปัญหาตรงนี้เองอะค่ะ ก็เลยทำให้เราเข้ามาศึกษามากขึ้นนะคะว่าเอ๊ะแล้วผลิตภัณฑ์เราเรามันมีผลิตภัณฑ์อะไรไหมที่คุณภาพแบบเนี้ยคุณภาพดีๆแบบเนี้ยแต่ว่าเราสามารถจ่ายได้ในระยะยาวอะค่ะ ตอนนั้นก็เลยทำให้เราศึกษาเยอะขึ้นอ่านเยอะขึ้นมากๆค่ะ แล้วก็ถามผู้รู้เยอะขึ้นมากๆ แล้วก็ประกอบกับตัวเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เรื่องของการผลิตเรื่องของการพัฒนาสูตรตำรับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยเอ่อหลังจากที่ที่เราตกผลึกมาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะจริงๆเราสามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบสามอย่างอะค่ะที่ที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้เกิดขึ้นมา อันแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์ต้องมีประสิทธิภาพจริงๆอะค่ะหมายถึงผู้บริโภคทานแล้วเนี่ยเขาจะต้องเห็นผลในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เริ่มจากดูซิว่าเอ๊ะสูตรตำรับแบบไหนที่มันจะเหมาะสมอะค่ะที่จะมีประโยชน์สูงสุดกับกับผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ปริมาณถั่งเช่าที่ใส่ไปเนี่ยต้องมีปริมาณที่เพียงพอที่จะทำให้ออกฤทธิ์ได้เต็มที่ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อแรก หลังจากนั้นพอเราได้ได้เรื่องของสูตรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เข้ามาสู่ขบวนการผลิตนะคะ โชคดีอย่างหนึ่งค่ะจากพื้นฐานที่เคยทำงานในในบริษัทยาข้ามชาติเลยทำให้คำว่ามาตรฐานเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในใจเราตลอดนะคะว่าถ้าจะเราผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยมาตรฐานมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากเรื่องของการคัดเลือกวัตถุดิบอะค่ะก็ก็ใช้ความรู้ที่ที่ตัวเองเคยเคยมีมาเนี่ยนะคะในการคัดเลือกวัตถุดิบแล้วก็บอกได้เลยว่าวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยดิฉันเป็นคนเลือกเองนะคะขอตัว certificate มาว่าเอ๊ะวัตถุดิบตัวนี้ดีหรือไม่ดีแล้วตอนนั้นเราหาเยอะมากเลยค่ะว่าวัตถุดิบตัวไหนเนี่ยที่ที่ควรคู่จะมาอยู่ในผลิตภัณฑ์นี้ค่ะแล้วเราก็ได้ถั่งเช่าที่มาจากฟาร์มที่ ได้มาตรฐานที่เขาเรียกว่า จี เอ พี ค่ะ Good Agricultural Practice ของกระทรวงเกษตรซึ่งไม่ได้มีเยอะมากนักในเมืองไทยที่ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะแล้วเราก็เลือกสายพันธุ์ที่มีมีสารออกฤทธิ์ที่มีปริมาณสูงด้วยนะคะอีกอันนึงก็คือเพื่อให้ได้มาตรฐานเราเลือกโรงงานโรงงานนี่เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างค่อนข้างคัดสรรนะคะว่าโรงงานนี้จะต้องได้ certificate ต่างๆตามที่สมมุติวันหนึ่งเราจะต้องส่งออกผลิตภัณฑ์นี้ค่ะโรงงานเหล่านี้เขาได้ certificate เหล่านั้นเนี่ยครบนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นข้อสองเรื่องของมาตรฐานนะคะแล้วก็อีกข้อนึงอย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นด้วยปัญหาใช่ไหมคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะต้องตอบสนองผู้บริโภคโดยที่ทำให้เขาสามารถทานต่อเนื่องกันได้ในระยะเวลานานๆนะคะ จริงๆแล้วจากองค์ความรู้ที่ตัวเองได้โชคดีที่เคยมีความรู้เกี่ยวเรื่องของการผลิตยานะคะแล้วก็เรื่องของโครงสร้างต้นทุนก็เลยทำให้เราเนี่ยผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาโดยที่เรารู้ว่าระดับราคาไหนที่ผู้บริโภคสามารถที่จะแอบสอบได้สามารถจะจ่ายได้ในระยะเวลานานนะคะในขณะที่เรายังคงคุณเรียกว่าวัตถุดิบเนี่ยจะต้องเป็นเกรดที่มีมาตรฐานที่ดีเราเลือกวัตถุดิบเกรด เอ ทุกตัวค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะลดต้นทุนได้เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยหลายๆแบรนด์ที่ให้โรงงานผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าเครื่องสำอางเองเนี่ยเเราจะรู้ว่า มูลค่าของของวัตถุดิบเนี่ยอาจจะเป็นราคาสักร้อยบาทแต่โรงงานอาจจะมีการชาร์จเพิ่มนะคะทำให้ราคาต้นทุนเนี่ยค่อนข้างสูงแต่ว่าสำหรับ Delight Pharm เนี่ยบอกได้เลยค่ะดิฉันเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองเราตัดขั้นตอนตรงที่ให้โรงงานเป็นคนคัดเลือกแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีความมั่นใจว่าวัตถุดิบที่เราได้เนี่ยได้ของดีนะคะก็เลยทำให้โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถคุมต้นทุนตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะคะจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบกับผู้บริโภคที่สามารถทานได้ต่อเนื่องกันระยะยาวค่ะ โอเคการออกมาจากงานประจำมันมันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ค่อนข้างยากนะคะแต่ยังไงก็ตามแล้วเนี่ยพอพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรที่จะทำอะไรตอบสนองสิ่งที่เราเราอยากทำอะค่ะตอบสนองสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับหลายๆคนบอกว่าเป็น passion ของตัวเองอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกมาทำอะไรที่มันที่มันตอบ passion ของตัวเองอะค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงอะค่ะก็หลายๆคนเนี่ยก็ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะพออายุต้องบอกนะคะดิฉันอายุ สี่สิบ up แล้วนะคะหลายๆคนจะรู้สึกว่าเวลาเริ่มออกมาทำธุรกิจของตัวเองเวลาอายุ สี่สิบ up แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เริ่มยากแล้วแหละเริ่มยากแล้วแหละที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากบอกทุกท่านนะคะว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่มันแรงพอเนี่ยก้าวออกมาทำเลยอะค่ะก้าวออกมาทำเลยแค่ตัดสินใจออกมาเท่านั้นเองอะค่ะแล้วก็อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันลังเลมันเป็นความกลัวมันก็คือความลังเลแล้วก็ความกลัวซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ไม่เคยเจอด้วยจริงๆเรายังไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการตัดสินใจเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมากๆค่ะก็เลยอยากฝากสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยถ้าคุณมีแรงบันดาลใจบางอย่างคุณรักอะไรบางอย่างออกมาทำเลยค่ะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนออกก่อนจะออกมาทำคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างของของของดิฉันเองเนี่ยระหว่างที่ทำงานประจำอยู่ด้วยเนี่ยเราก็เริ่มศึกษาแล้วค่ะจริงๆแล้วมันมีช่วงที่ overlap กันอยู่อะค่ะที่เราเริ่มเริ่มทำธุรกิจเริ่มต้นทำผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเอ่อช่วงนั้นเนี่ยเราใช้เวลากลางวันในการทำงานประจำแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยในการที่จะมาศึกษาเรื่องของเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเริ่มมีความมั่นใจเราเห็นโอกาสที่มันสามารถที่จะเติบโตได้ก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการจะก้าวออกมาค่ะ อ๋อจริงๆเนี่ยมีช่วงที่ที่เราทำควบคู่กันไปเนี่ยประมาณเกือบปีอะค่ะควบคู่กันไปประมาณเกือบปีทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยมันมีศักยภาพที่สามารถจะทำอะไรต่อได้แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าจุดหนึ่งก็คือได้ได้มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์วีด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์วีเป็นคนที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างอะค่ะอาจารย์วีเนี่ยจะเริ่มต้นก่อนจำได้ว่าก่อนอาจารย์สอนอาจารย์จะถามถึงเรื่องของ passion นะคะว่าเรามีความรักอะไรนะคะแล้วเราก็ควรที่จะต่อยอดในสิ่งนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเพียงพอและเรามีความรักต่อสิ่งนั้นเนี่ยเชื่อว่ายังไงทุกท่านก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ เอ่อเพื่อนๆที่ทำงานจริงๆเขาไม่ทราบค่ะเขาไม่ทราบค่ะโดยโดยปกติจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินใจอะไรด้วยด้วยด้วยตัวเองซับมากกว่าค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอันนี้อันนี้อยากฝากทุกท่านว่าอนาคตของเรามันคือคือเราควรจะฟังเสียงที่อยู่ในตัวเราอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบนี้มาตลอดนะคะ คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีเวลามากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็เปิดเว็บไซต์นะคะแล้วก็ทำเพจขึ้นมาเองซึ่งซึ่งก็อาศัยความรู้ที่ไม่ได้เยอะมากนักอะค่ะแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมจากทางอาจารย์วีด้วยอะค่ะก็เลยทำให้เราเอ่อได้ได้ทำเว็บไซต์ที่ที่ดูดีขึ้นแล้วก็มีการลงโพสต์ใน Facebook อะค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นสองช่องทางหลักๆที่ที่เราได้ทำอะค่ะก็ได้ยอดขายในระดับหนึ่งในช่วงนั้นนะคะในช่วงนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราเราใช้เวลาหลังเลิกงานในการในการทำอะค่ะก็ได้ยอดขายในระดับหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราถ้าเราให้เวลากับมันเต็มที่เรื่องของโฟกัสเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะก็จะทำให้มันสามารถเติบโตไปได้มากกว่านี้นะคะอย่างเช่นตอนที่เราเริ่มทำผลิตภัณฑ์ในในในล็อตแรกนะคะเอ่อใน ในรุ่นแรกแล้วกันนะคะจากนั้นเนี่ยเราได้พบปัญหาบางอย่างกับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เลยทำให้เราพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นที่สองซึ่งตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างนะคะที่ที่ในรุ่นแรกไม่สามารถตอบโจทย์ได้เริ่ม launch มาเดือนมีนาคมนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยในเดือนแรกเนี่ยก็มียอดขายในในประมาณหกหลักอะค่ะยอดขายประมาณหกหลักแล้วมาถึงเดือนเอ่อเมษาพฤษภาตอนนี้ยอดขายก็ มากกว่า สองถึงสาม เท่าของเดือนแรกอะค่ะ อันดับแรกเลยนะคะชอบแนวคิดของอาจารย์วีค่ะ เพราะว่าเรื่องแนวคิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสร้างได้ยากในแต่ละบุคคลและเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เก่งอะไรเราควรจะหา expert ที่เขาเก่งในด้านนั้นแล้วณตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเราเราไปเรียนหลายที่มากแล้วสุดท้ายเรารู้สึกว่า ต้องเป็นอาจารย์ท่านนี้ค่ะต้องเป็นอาจารย์วีอะค่ะเพราะอาจารย์วีนอกจากมีความรู้แล้วยังให้แรงบันดาลใจในหลายๆอย่างในการทำธุรกิจด้วยอะค่ะ เป็นลูก คือจริงๆมันคือหน้าที่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะละเลยว่าเอ่อเราเกิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยคนที่ดูแลเรามาตลอดก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย พี่จะร้องไห้แล้ว <laughs> แต่ละก็ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็เริ่มทุกท่านมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม ท่านก็เริ่มมีสุขภาพที่เปลี่ยนไปตามเวลาที่ที่ที่มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่รักคุณมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าใครที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดี ไม่ว่าเขาจะทำอะไรสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับช่วยสนับสนุนให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัว คนที่รักคุณมากที่สุดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทุกคนควรทำค่ะ อือฮึ
ผมก็จะร้องเลย